อันนี้อิหยังบ่ฮู้ <laughs> หำมันบ่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ เอามาคนเดียวเลยครับเด้อ ได้บักหอยเดื่อพี่น้อง หน่วยใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ อุ้ย หน่วยใหญ่ขนาดพี่น้อง จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ น้ำปลาร้าเฮ็ดเองนะครับเด้อ <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน หน่วยใหญ่ขนาดครับพู้นน่ะ แต่ว่าอันบักหอยเดื่อนี่บางหม่องภาคกลางเขาจะเอิ้นบักหอยเลื่อยนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบางคนว่าเอิ้นหอยทาก มันบ่แม่นหอยทากนะครับเด้อ หอยเลื่อยนะครับ <laughs> พวกเด้อ พวกเด้อ พู้นน่ะ โอ้ย หน่วยใหญ่พู้นน่ะ โอ้ พี่น้อง มาพี่น้องมา ขมอำลำแน่นอนล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า บางคนเพิ่นกินนั่นหม่องก้นมันครับ กินขี้มันเพิ่นว่านะครับ ผมบ่กินดีกว่า มันแหยพี่น้อง <laughs> กรุบๆเลยพี่น้อง แซ่บของแท้เลย นี่ส่งเป็นลม หน่วยใหญ่แฮง แต่ว่ามันกินได้อยู่พี่น้อง บางคนก็ว่ากินเบิดเลยนะ แต่ว่าผมว่ามันแหยนะ <laughs> มันบ่ขมดอก ขมอยู่ตัวมัน แต่ว่ามันแหย ผมว่า แหยขี้ดินทรายนะครับ จริงๆนี่พ่อผมมักมากนะพี่น้อง บักหอย หอยเดื่อ มาปิ้งหอมหอม คิดฮอดลาวอยู่ แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นบ่ได้มากินนำ เพิ่นกินข้าวแล้วพี่น้อง เอาก้นมันออกก่อน สำหรับคนมักขมนี่สิถูกใจเลย <laughs> หอยเดื่อ ขมอำลำพี่น้อง บ่ได้ขมคือบีเด้ <laughs> พี่น้อง สีก่อน <laughs> แจ่ว หน่วยใหญ่ขนาด เบิ่งพี่น้อง อันนี้อิหยังบ่ฮู้ <laughs> หำมันบ่ <laughs> เพราะว่ามันหากินยากอยู่พี่น้อง หอยเดื่อ มันอยู่ในป่าลึกครับ ป่าลึก มันจะกินพวกพืช พวกผัก พวกหญ้าครับ แจ่วนำ มันจั่งบ่แหยครับ หยังเนาะ บรรยากาศร่มเย็นดีนะพี่น้อง เนาะ ดึงไม่เบิ่งเนาะ ดึงอะไรได้ผม <laughs> ขมอำลำเลย มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง แต่ว่าต้องเอาออกเพราะว่ามันแหยนะ <laughs> มันแหยขี้ดินทราย กินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันแหย โลหนึ่งแพงนะพี่น้อง มันหายาก สมัยหน่อยไปหากระตะพอ อยู่โกนไม้นะครับ อยู่ในโกนไม้ แกะก่อนนะ แซ่บของแท้พี่น้อง <laughs> เป็นแนวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ <laughs> แซ่บ ลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ได้กินแล้วติดใจ <laughs> เผ็ดพี่น้อง หอยเดื่อจิ้มซีฟู้ด สุดยอดเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาครับ ยำกรุบๆ เลย ถ้าเป็นกับแกล้มนี่สุดยอดครับ <laughs> ขมอำลำ แซ่บเลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ เข้ากันเลย เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้พี่น้อง ก็ได้หอยเดื่อจิ้มซีฟู้ด หรือว่าหอยเลื่อย ภาษากลางนะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นหอยเลื่อย แต่ว่าบ่แม่นหอยทากเด้ คนละอย่าง หอยทากคนละอย่างนะพี่น้อง หอยเลื่อยนะครับ บ้านผมเอิ้นหอยเดื่อ เป็นเมนูที่หายากก็ว่าได้นะครับ กิโลก็แพงพี่น้อง บ่ได้ถูกนะครับ หากินยาก คลิปนี้ก็ ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อกำลังใจฮ่องป่งได้เฮ็ดคลิปดีๆครับพี่น้อง เอา มื้อนี้บ่มีหยังหลาย ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ